สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งไก่แจ้ครับ เป็นคลิปที่สองที่ผมเอาไก่มาโชว์นะครับ หลังจากคลิปแรก เป็นขาวหางดำแต่ว่ากะ ได้แบ่งให้อ้ายเพิ่นไปแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปที่สองกะ จะมาเบิ่ง กาบหมากครับ ที่เฮ็ดเฮ็ดอยู่นี่นะครับ เป็น รุ่นเล็กครับ อายุกะสองเดือนสามเดือนนะครับเนาะ ก็จะพามาเบิ่ง ตัวผู้มันก่อนครับสำหรับตัวผู้กะ จะตัวน้อยก็ตัวเมียครับสำหรับจะมาเบิ่งมื้อนี้ครับ ครับนี่ครับ สำหรับตัวผู้นี่ก็อายุประมาณเดือนจะเข้าสองเดือนนะครับเนาะ นี่ครับก็จะเป็น นี่ครับสวยงามครับ ยืนก็โอเคครับหางเปิดครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลยครับ ครับหางเปิดครับ ครับเบิ้ง เบิ้งครับ นี่ครับ ครับขาครับ ขาสั่นไปกลางนะครับเนาะก็ถือว่าสั่นนะครับบ่บ่บ่เงานะครับเบิ้งให้ให้เบิ้งขาเลยครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งให้เบิ้งชัดๆนะครับเนาะ นี่ครับขาครับ บ่ได้เป็นไก่ขาเงานะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับให้เบิ้งชัดๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับคือขาอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะใน ระดับเรื่องเรียนปล่อยสวนเกียรติ กะ สวยงามได้อยู่ครับเรื่องสวยงามได้อยู่ตากับบ่ถึงว่าจะไปประกวดนะครับเนาะเบิ่งลักษณะของเขาครับ เบิ่งได้ครับ นี่ครับสำหรับตัวนี้ก็อายุก็จะประมาณเดือนหนึ่งจะเข้า สองเดือนนะครับเนาะจะจะเป็นรุ่นน้องของตัวเมียที่เอามาโชว์มื้อนี้ครับเดี๋ยวจะจะให้เบิ่งตัวเมียบาดเลยครับ นี่ครับ ตัวเมียครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับสวยงามครับสามเดือนครับตัวนี้ครับตัวเมียครับ ครับเบิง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 ชัดๆเลยครับ นะครับ ครับเบิงเบิงจะให้เบิงขาครับจะผมจะให้เบิงขานะครับเนาะ ครับ ผมกะว่ามันสั่นอยู่ละครับ นี่ครับ ครับ กะสั่นสั่นเกือบ สั่นอยู่ครับบ่บ่บ่กลางเลยครับสั่นสั่นเลยเหรอครับ นี่ครับ นี่ครับในในสายตาผมก็สั่นเลยนะครับเนาะ ครับ ไก่สองตัวนี่นะ นี่ครับเกิดจากพ่อตัวเดียวกันนะครับเนาะ ครับแต่ว่าแม่นี่พ่อละแม่ครับ นี่ครับ ครับ ตัวหนึ่งตัวนี้นี่ ก็จะเข้าสองเดือนตัวนี้สามเดือนนะครับเนาะ ต้อง ครับนี่ ครับโอ้สวยงามเลยครับเบิ่งเลยครับ ครับ เลี้ยงเล่นปล่อยสวนกับเกตก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะในระดับหนึ่งนะครับเนาะ ครับสวยงามอย่าง ที่เลยทีเดียวครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ที่เบิ่ง ผมเอากาบหมากมาโชว์ในมือนี้แล้วนะครับสำหรับผู้ที่มักหรือว่า จังใดกะ ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะในการ เฮ็ดเอาไก่แจ้สวยงามเสริมดวงเสริมบารมี มาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเนี่ยเด้อครับ ขอบคุณครับ